สวัสดีครับ อยู่กับผม Coco Reporter ครับ วันนี้เราจะมาดู patch ใหม่ season สามสิบหก ที่มีการปรับสูตรของการโจมตีปกติ มีการปรับมาใหม่บางตัวละครนะครับ ซึ่งมีผลกับพวกการออกไอเทมด้วยครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ลักษณะการโจมตีปกติของตัวละครในเกม HOK เนี่ยใน patch ปัจจุบัน season สามสิบหก เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภท คือตัวละครที่มีลักษณะการโจมตีใกล้และไกล และตัวละครโจมตีระยะใกล้หรือไกล โดยการปรับในครั้งนี้เนี่ยนะครับจะมีตัวละครทั้งหมด สิบสอง ตัวที่ได้รับผล ซึ่งจะไปสอดคล้องกับไอเทมบางชิ้นที่มีเอฟเฟกต์พิเศษเฉพาะตามประเภทของการโจมตีของตัวละครนั่นเองครับ เรามาพูดถึงประเภทแรกก่อนนะครับ ก็คือตัวละครที่มีลักษณะการโจมตีใกล้และไกลนะครับ ต้องอธิบายก่อนว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีลักษณะการโจมตีทั้ง สอง ลักษณะเลยในตัวเดียวกัน ก็คือการโจมตีใกล้และไกล สามารถสลับรูปแบบการโจมตีไปมาได้จากสกิลหรือสกิลติดตัวนะครับ โดยใน patch นี้เนี่ยจะมี ห้า ตัวละครที่จัดอยู่ในประเภทนี้ ก็คือเพยซึมาอี้ฮิโนเฟย และก็เซรัส โดยตัวละครพวกนี้เนี่ยจะมีลักษณะการโจมตีทั้งแบบใกล้และไกลเลยครับ อย่างเพยเนี่ยก็จะมีลักษณะการโจมตีใกล้ในร่างเสือนะครับ แล้วก็การโจมตีไกลในร่างคน ซือหมาอี้เนี่ยจะมีการโจมตีแบบใกล้เนี่ยจาก passive แล้วก็การโจมตีแบบไกลจากการตีปกตินะครับ ฮีโน่สามารถเปลี่ยนได้นะครับจากสกิลสองครับ เฟยเช่นเดียวกันสกิลสองในการขึ้นกำแพง แล้วก็ลงมาตีบนพื้นดิน และเซรัสเนี่ยจะมีการโจมตีไกลก่อนเลเวลสี่และหลังเลเวลสี่เนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะใกล้นั่นเองครับ ถัดมาประเภทที่ สอง ก็คือตัวละครโจมตีระยะใกล้หรือไกล ตัวละครพวกนี้เนี่ยเดิมทีแล้วจะมีการโจมตีแบบระยะที่ตายตัวนะครับ หากตัวหนึ่งแบบตีใกล้ก็คือตีใกล้ไปเลย หรือตัวหนึ่งตีไกลก็ตีไกลไปเลยนะครับ โดยอิงตามเกณฑ์ที่ระบุเอาไว้ในค่าสถานะนะครับ แต่จะมีลักษณะพิเศษก็คือบางสกิลจะมีการโจมตีระยะอื่นแฝงอยู่ด้วย ใน patch นี้เนี่ยมี เจ็ด ตัวละครที่จัดอยู่ในประเภทนี้ก็คือหยุนยิ่งในการโจมตี passive ครั้งที่ สาม เฉาเชาหรือว่าโจโฉในการโจมตีจาก passive หลิวปังจากการโจมตี passive หลี่ซินจากการโจมตี passive หลังใช้สกิลอากูโดหลังจากปล่อยตัว furball เข้าไปให้ furball เป็นการโจมตีระยะใกล้ซางฉีหรือว่าซางเคียการโจมตีปกติที่หากอยู่ใกล้ก็จะตีไกล หากอยู่ใกล้ก็จะตีใกล้ และก็ซือคงเจิ้นเช่นเดียวกันนะหากโจมตีระยะใกล้ก็นับเป็นการตีใกล้ หากโจมตีระยะไกลก็เป็นการตีไกลนั่นเอง ถัดมาจะพูดถึงเรื่องไอเทมครับที่ปรับตามประเภทของการโจมตี เช่นเดียวกันก็จะมี สอง ประเภทครับก็คือตามตัวละครที่มีลักษณะการโจมตีใกล้และไกล และตามตัวละครที่มีการโจมตีระยะใกล้หรือไกล มันจะมีผลก็ต่อเมื่อตัวละครนั้นเนี่ยออกไอเทมที่อยู่ในประเภทเดียวกันกับตัวเอง เอฟเฟกต์ของไอเทมนั้นเนี่ยที่เป็นเอฟเฟกต์เฉพาะก็จะติดกับตัวละครนั้นๆครับ โดยไอเทมจะแบ่งเป็นดังนี้ ประเภทแรกไอเทมตามตัวละครที่มีลักษณะการโจมตีใกล้และไกลนะครับ โดยจะมีถึง สาม ชิ้น ได้แก่ Daybreaker Sunchaser และ Destiny อย่างสมมุติเนี่ยผมเล่นเพจแล้วออก Destiny เนี่ยนะครับไอเทมนี้มันกันตายได้ หนึ่ง วินาทีนะหากเป็นการโจมตีระยะใกล้ หมายความว่าถ้าผมเป็นร่างเสือเนี่ยผมก็จะได้อมตะ หนึ่ง วินาทีเลย แต่ถ้าเกิดว่าผมเป็นร่างคนเนี่ยนะครับผมจะอยู่ได้แค่ ศูนย์จุดห้า วินาที เพราะว่ามันนับว่าผมเป็นตัวตีระยะไกลนั่นเอง แต่ตัวละครพวกนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ ตรงที่ว่ามันจะไปทับซ้อนกับพวกไอเทมประเภทต่อไป ก็คือตามตัวละครที่โจมตีระยะใกล้หรือไกลนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเทมประเภทที่สองที่มีผลกับตัวตีใกล้และไกล ก็จะมีผลกับตัวละครทั้ง ห้า ตัวนี้ด้วยครับ โดยจะอิงตามลักษณะการโจมตีในขณะนั้น จากการเปลี่ยน skill มาเป็นใกล้หรือว่าไกลนะครับ อย่างเช่นเผยเนี่ยไปออก Sky Piercer นะครับ ซึ่งชิ้นนี้เนี่ยจะมีผลแค่ตัวตีไกลเท่านั้น หากเผยเล่นร่างเสือครับ มันจะกดใช้งานแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ากดเป็นร่างคนขึ้นมาเนี่ยแล้วไปตีธรรมดาใส่เนี่ยพอกดใช้งานไอเทมนี้เนี่ยเราก็จะใช้ได้เหมือนตัวตีไกลทั่วไปก็คือตีธรรมดาปุ๊บแล้วก็ผลักออกเลยครับ ซึ่งเรากำลังจะพูดถึงไอเทมประเภทที่สองหลังจากนี้ครับ ก็คือไอเทมที่ตามตัวละครประเภทโจมตีระยะใกล้หรือไกลนั่นเองครับ โดยจะมีไอเทม สี่ ชิ้นด้วยกันครับ อย่างแรกก็คือไอเทมป่าทั้งหมดครับ Scale Blade และ Dragon's Rage Frostgar's Embrace แล้วก็สุดท้ายเป็น Dream Force Sky Piercer ครับอย่างสมมติผมเล่นโจโฉครับแล้วไปขึ้นตัวของ Sky Piercer เนี่ยหากเป็นการโจมตีปกติที่ไม่มี passive เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่ามี skill ติดตัวอยู่เนี่ยแล้วผมไปตีธรรมดาใส่เนี่ยนะครับพร้อมกับ ใช้ตัวของไอเทมนี้เนี่ยมันก็จะมีการแสดงผลที่ผลักศัตรูกระเด็นออกไปครับแต่นี้ต้องระวังนิดนึงครับตรงที่ว่าหากมันอยู่ใกล้ไปเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ไกลแบบสุดขอบนะฮะให้ดูวงตรงนี้เอาไว้ดีครับว่าถ้าผมตีธรรมดาไม่ได้แบบว่าอยู่ขอบวงเนี่ยนะครับมันจะไม่ผลักออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องอยู่ตรงขอบวงนะครับตัวละครนั้นถึงจะโดนผลักออกนั่นเองอีกอย่างนึงที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของไอเทมป่านะครับถ้าเกิดว่าเล่นโจโฉป่าเนี่ยนะครับแล้วตีจาก passive เนี่ยในระยะไกลเนี่ยในส่วนของ damage ที่มันขึ้นเนี่ยนะครับมันจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่ามันหาว่าเราเป็นตัวตีไกลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตีปกติแบบอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ยนะครับมันก็จะนับเป็น damage เพิ่มเติมแบบเต็มที่นะครับตามปกติไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งสรุปอีกสักทีครับลักษณะการโจมตีใกล้และไกลเนี่ยเป็นการโจมตีแบบไม่ตายตัวครับตัวหนึ่งสามารถเปลี่ยนไปมาได้ทั้งสองรูปแบบส่วนตัวละครแบบโจมตีระยะใกล้หรือไกลเนี่ยจะมีรูปแบบแค่แบบเดียวเท่านั้นนอกจากว่าตัวละครนั้นๆเนี่ยจะมี skill อื่นๆที่สามารถทำการโจมตีแล้วออกเป็นระยะตรงข้ามกับที่ตัวเองเป็นได้นะครับและเนื่องจากการปรับดังกล่าวในไอเทมก็มีการปรับให้สอดคล้องกับสองประเภทการโจมตีนี้ด้วยนั่นเองนะครับเอาละครับทั้งหมดก็เป็นข้อมูลของ patch Season สามสิบหก ที่ได้มีการปรับในส่วนของการโจมตีปกตินั่นเองนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปได้นะครับไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนก็ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ